สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับบริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับสะดวกปลอดภัยนะครับบริการเติมไวนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่ง
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ฝันแห่งลองหนีดูสิ
เป็นหน้าที่ข้า ถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วเป็นหน้าที่ข้าชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะ ถอยไม่ได้อีกแล้วเป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะ ล
องหนีดูสิ
เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัย
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้าชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้วให้เป็นหน้าที่ข้า
ถ
อยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัย
ลองหนีดูสิ
ให้เป็นหน้าที่ข้า ถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะ ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ลองหนีดูสิ
ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วให้เป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ถอย ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้วให้เป็นหน้าที่ข้า
ออกร้อง
ฝันแห่งชัยชนะไม่ได้อีกแล้ว
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้า
ลองหนีดูสิ
ที่ข้า ถอยไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้วให้เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้วให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่ข้า
ออกร้อง
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะ ให้เป็นหน้าที่ข้า
ออกร้อง ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้าที่ข้าถอยไม่ได้อีกแล้ว
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะ ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะ
ออกร้อง ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้วให้เป็นหน้าที่แห่งชัยชนะ ถอยไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
เป็นหน้าที่ข้า ถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ให้เป็นหน้าที่ข้าถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วให้เป็นหน้าที่ข้าชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้าที่ข้า ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะ ให้เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ไม่ได้อีกแล้ว
ออกร้อง
ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะไม่ได้อีกแล้ว
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะ ถอยไม่ได้อีกแล้วให้เป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะไม่ได้อีกแล้ว
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้วฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
เป็นหน้าที่ข้า ถอยไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
เป็นหน้าที่ข้า
ออกร้อง
ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ไม่ได้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้าชัยชนะ
ออกร้อง
ถอยไม่ได้แล้ว
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะ ถอยไม่ได้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้วฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้วให้เป็นหน้าที่ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้ว ฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้ว ฝันแห่งชัยชนะ
ออกร้อง
ให้เป็นหน้าที่ข้าถอยไม่ได้แล้ว
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้า
ลองหนี
ที่ข้า
ดูสิ
ถอยไม่ได้แล้วฝันแห่งชัยชนะ
ออกร้อง ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้วให้เป็นหน้าที่ฝันแห่งชัยชนะ
ถอนออกร้อง
ถอยไม่ได้แล้ว
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้าที่ข้า ถอยไม่ได้แล้ว ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ให้เป็นหน้าที่ข้าไม่ได้แล้วฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้วให้เป็นหน้าที่แห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้วฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้ว ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้วให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ ถอยไม่ได้แล้ว
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้าที่ข้าถอยไม่ได้แล้ว
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะ
ถอนออกร้อง
เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้ว
ถอนออกร้อง
ฝันแห่งชัยชนะถอยไม่ได้แล้วให้เป็นหน้าที่ข้า
ลองหนี ดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะ
ถอนออกร้องลองหนีดูสิ
เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะ
ถอนออกร้องลองหนีดูสิ
ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะแล้ว
ถอนออกร้องลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ฝันแห่งชัยชนะ
ถอนออกร้อง
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะ ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ถอนออกร้อง
ให้เป็นหน้าที่ข้าชัยชนะ
ลองหนีดูสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะถอยไม่ได้อีกแล้ว
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะถอยไม่ได้อีกแล้วเป็นหน้าที่ข้า
ลองหนีดูสิ
ฝันแห่งชัยชนะไม่ได้อีกแล้ว รักษากำแพงปราสาทได้แล้ว